สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังสถานีวิทยุใจเสียงเก้าหนึ่งสองสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาติดตามภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่ห้าสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดชุดช่างหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่ห้าสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมกับประชาชนเข้าดำเนินการก่อสร้างคอกเป็ดคอกไก่ซึ่งสร้างแล้วเสร็จจำนวนแปดโรงและก็ได้ดำเนินการมุงคาจากและล้อมวงตะแกรงของบ้านนายอับดุลดวงตาจำนวนหนึ่งโรงในงานเกษตรผสมผสานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ตำบลท่าแพอำเภอท่าแพจังหวัดสตูลและนี่ก็เป็นภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ